สวัสดีครับเพื่อนช่าง วันนี้เราได้ทดสอบ หัวสปริงเกอร์ โดยการศึกษามาจากเพื่อนๆในช่อง YouTube แล้วก็ ประสบการณ์ตัวเองที่ได้ตัดต่อระบบท่อ เพื่อมาทำการติดตั้งใช้ส่วนตัวนะครับ ก็อยากมา ให้เพื่อนๆชมว่า ความ เป็นไปได้ที่จะทำและแบ่งปันความรู้ ให้เพื่อนๆใช้นะครับ สำหรับงานนี้ผมใช้ ปั๊มจุ่มนะครับ ราคา 2,900 มาดันในระบบครับ ใช้เป็นแรงดัน จากปั๊มจุ่มนะครับ ของทางทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มจุ่มนะครับ โดยการห่อกัน ปลาเข้านะครับ เพราะว่าบ่อนี้ปล่อยปลาลงไปแล้ว 1,600 ตัวนะครับปลาดุกอุย ซื้อมาจากตลาดนัดที่นิคมคำสร้อย ส่วนการต่อก็ง่ายนะครับ จากท่อนิ้วครึ่งขึ้นมาแล้วก็สวมใส่แล้วก็บังคับท่อ PE นิ้วครึ่ง 50 มิลเข้ามาเลยนะครับ บังคับโดยการเป่า ให้ความร้อน แล้วก็ใช้ขวดน้ำนะครับ ขวด พวกเครื่องดื่มนะ บอกยี่ห้อเข้าไปเลยเนาะ ขวดสปอนเซอร์นะครับ นี่ไงครับ ใช้ไฟเป่าหรือไม่มีก็ ใช้ไฟเบนซินก็ได้เอาผ้า พันรอบๆแล้วก็เผา ให้ได้อุณหภูมิพอดีแล้วก็ เสียบยัดตัวนี้ให้เป็นทาง แล้วก็ค่อยดันเข้ากับแป๊บ PVC นะครับทำง่ายนะครับ แล้วต่อไป เราจะทำ เป็นลักษณะแบบต่ออย่างนี้ แล้วก็ลดไปท่อ PVC ที่4หุ่นนะครับ PVC 4หุ่น ส่วน ท่อ PE เราใช้ท่อ PE มาสวมกับท่อ PVC เลยนะครับ ถ้าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ตรงนี้จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ โดนน้ำเข้าใกล้ไม่ได้เอาไปดูจุดนั้นจะง่ายกว่า ดูอีกจุด ตัวนี้เราวางไว้ไกลหน่อย2 เมตรครึ่ง น้ำไม่ถึง เราใช้เทปพันสายไฟครับพันหนึ่งรอบแล้วก็สวมดันเข้ามาไม่หลุดนะครับ เพราะเขามี แรงหนืด มันจะไม่หลุด อันนี้ทำไว้เพื่อ จะปล่อยไปกับร่องอื่นนะครับ ไปกับร่องอื่นแล้วก็ปิดไว้สองด้านแล้วก็ไปปล่อยด้านอื่นได้นะครับ ในจุดที่เราทำนี้ ตอนนี้ใช้สปริงเกอร์ อยู่ทั้งหมด 20 หัวนะครับ สปริงเกอร์เล็ก 20 หัว รู้สึกจะตกไปประมาณ 86 บาทต่อ 5 หัวนะครับ ต่อ 5 หัว แล้วก็ใช้ท่อ PE 25 มิลนี่แหละครับ ตัดต่อสวมได้เลย ส่วนตรงนี้ผมคือใช้แบบประหยัด ก็ใช้เกลียวต่อสวมเอาได้เลย เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ท่อ PE ตัวคาดน้ำเงินนี่นะครับ คาดน้ำเงินนี่ เขาจะมีความเวลาสวมเนี่ยจะแน่นมากนะครับ ส่วนท่อ PE คาดเหลือง คาดเหลืองนี่สามารถ สวมได้ เหมาะมือพอดีนะครับ จะสวมง่าย แต่สำหรับท่อ PE สีน้ำเงินนี่ครับ เขาจะมีความหนา เราดันเข้ากับ เป็นสปริงเกอร์ชนิดเกลียวนะครับ ไม่ใช่ชนิด แบบสวมนะครับ ดูตัวอย่างก่อน เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดู อันนี้เพิ่งเราทำกลางคืนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมี กลางวันเราแดดร้อนเราก็ไม่ค่อยได้ทำกัน นี่ไงครับ เดี๋ยวฉีกก่อน อุปกรณ์ก็หาง่ายๆนะครับ เป็นสปริงเกอร์ชนิดนี้ เห็นไหมเพื่อน เป็นเกลียวนะครับ นี่เกลียว แต่เราไม่ได้ใช้เกลียวนะครับ เราอาศัยความใหญ่ตรงนี้ เอาอาศัยความใหญ่ตรงนี้เป็นตัว เสียบเข้ากับสาย ท่อ PE 25 มิล 25 มิล ไม่รู้ให้ข้อมูลถูกหรือเปล่าท่อ PE 20 มิลหรือ 25 น่าจะ 20 มิลเนาะ อันนี้ผมความรู้ผมก็ไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่กับเรื่องท่อ PE นะครับ เอาที่ว่ามันสวมได้กับท่อ PVC สี่หุนก็แล้วกันเนาะ อันนี้เปิดมาประมาณ 10 นาทีก็ น้ำก็เจิ่งนองกันแล้วครับ ระยะผมที่วางไว้ต้นไม้ผม 5 เมตรนะครับ ระยะ การแกว่งของน้ำถึงกันนะครับ ถ้าเรายกสูง กว่านี้น่าจะดีกว่า เพราะว่ามัน น่าจะได้ความ ความไกลความห่าง น่าจะถึงที่เขาระบุมา 4-5 เมตรนะครับ แต่เราใช้โซลาร์เซลล์ แรงดันของโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ใช่แรงดันไฟฟ้าก็กะว่าจะใช้ แรงดัน น้ำช่วงประมาณ 8:30 ถึง 9 โมงครับ ถึง 9 นาฬิกาอย่างช้าก็ 10 โมงเช้านะครับ ก็น่าจะวันไหนแดดๆก็น่าจะ 8:30 ก็โอเคแล้วล่ะครับ ก็จะประมาณนี้ เดินไปรอบๆนะครับวิดีโอเรายาวหน่อย ก็อยากให้เพื่อนๆลองดูสำหรับผมคือ ลองเป็นครั้งแรก ได้ติดตามทาง YouTube ช่องไหนว่าเอาว่าไอ้หัวนั่นดีหัวนี่ดีผม การันตี ว่าตามที่ช่อง YouTube เพื่อนๆทำมานะครับ คือเขาการันตีให้หัวชนิดนี้ดีแล้วก็ ท่อ PE มันจะทนกว่าครับทนแดด แล้วเก็บง่าย แต่น่าจะไม่ได้เก็บแล้วล่ะครับเพราะว่าเราต้องใช้ทุกวัน ให้วันละ10 นาทีพอเพราะว่าน้ำได้เยอะอยู่ครับ ส่วน ตัวปั๊มก็ใช้รุ่นประหยัดครับถ้าใช้รุ่น ราคาประมาณ 6,000 7,000 8,000 นี่หรือถึงหมื่นแรงดันเขาก็จะสูงกว่านี้นะครับ คือใช้จำนวนแผ่นเท่าๆกันแต่แรงดันเขาสูงกว่านะครับอันเกิดจากที่หนึ่งละราคา2คุณภาพนะครับ คือราคา 2,900 ก็ รุ่นนี้ถือว่าใช้ดีที่สุดแล้วล่ะสำหรับผม แล้วก็เหมาะกับ งานทดสอบของถูกใช้ดี เพราะว่า เราจะใช้ของราคา ที่เราเอื้อมไม่ถึงมาใช้มันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าการเกษตรต้องมี <coughs> การประหยัดด้วย ถ้าไม่ประหยัดต้นทุนเราก็จะไม่ ไปทิ้งกับไอ้ส่วนที่ มันสิ้นเปลืองแต่เราก็ต้องศึกษาดีๆว่า ควรจะใช้ สปริงเกอร์สำคัญนะครับบางคนก็บอกว่าสายน้ำหยดแต่ผม ว่า สปริงเกอร์ ประมาณนี้แหละครับดีที่สุดเพราะว่า ตัวสปริงเกอร์จริงๆราคาเขาก็ถูกนะครับ ราคาเขาตกอันละประมาณ 5 อันนะครับเพื่อน5 อัน 5 อัน 80 บาทก็น่าจะอยู่ที่ 17-18 บาทเนาะอันนี้ ในคร่าวๆในความคิด ก็ประมาณนี้ครับ ใช้2แผ่น ดันแต่รุ่นนี้ผมใช้ ต่อขนานนะครับเพื่อจะได้แรงดันนะครับได้แอมป์ขึ้นมาครับ ไม่ต้องการรอบนะเพราะว่าถ้าใช้รอบ ถ้าใช้แรงดันสูงกลัว กลัวปั๊มพังนะครับ ก็เลยเน้นกระแสนะครับ เน้นแอมป์สูง เน้นกระแส ส่วนสปริงเกอร์ก็ทำงานไปเรื่อยๆ ถือว่าโอเคนะครับ นี่ไงครับ น้ำก็ รดต้นไม้แล้วก็รดถึงหญ้าด้วยนะครับ รดถึงหญ้าด้วย ตกไป บริเวณกว้างของเขาก็น่าจะถึง ขอบสระพอดี ระยะห่างก็ อันนี้เราปรับหรี่ลงนะครับ ปรับหรี่ลง ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับงานต่อ ท่อหรืองานอะไรเพื่อนๆก็ เข้าไป ลอง รีดูก็ดูครับ return วิดีโอ ช่วงผมทำการตัดต่อดูเพราะว่าตัวนี้จะเป็นช่วงสำคัญนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสำคัญที่การ ติดตั้งต่อเพื่อจะได้น้ำได้เต็มประสิทธิภาพ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ของเรา ทางทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ให้ กำลังใจ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ เม้นถามสอบถาม เรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับบางคนก็บางท่านก็เอาความรู้มาแบ่งกัน แลกเปลี่ยนกันไปนะครับ เราก็ได้ความรู้มาจากช่อง YouTube ของเพื่อนๆทุกคนที่ทำไว้ สิ่งไหนมันดีเราก็เอามา ลงในช่อง YouTube เพื่อจะได้ให้ ลูกหลาน เพื่อนชาวเกษตร ที่กำลังลงมือทำนะครับ เพื่อจะไม่ได้ หลงทางไปลงทุนที่ อาจจะ ลงทุนสูงแต่ได้ค่าไม่เกินคุ้มนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ติดตามช่องนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ